จากรูป x บวก y บวก z เท่ากับเท่าไหร่ นี่ก็บอกว่า x บวก y บวก z เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เราก็วาดรูป อันนี้ก็30อันนี้ขนานกัน เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน นะ อันนี้ก็30นี่30นี่ก็ต้อง30ด้วย อันนี้80นี่ก็ต้อง80ด้วย เพราะว่าเป็นมุมแย้ง อันนี้90อันนี้90มุมฉาก90อันนี้ก็ต้องเหลือเท่าไหร่ อันนี้30นี่ก็ต้องเหลือ60นี่เหลือ60เพราะนั้นก็ได้มุมอะไรแล้วมั่งเนี่ย นี่80ก็ได้ครบแล้ว x y z x y z ก็ได้เป็น90 80ก็ได้170ก็ตอบ170